มามาพี่น้องมื้อนี้สิพาไปตลาด เนี่ยมากับเก้งน้อย เก้งน้อยเป็นคนขับรถนะคะ ตอนนี้ก็ติดไฟแดงอยู่นี่ อันนี้คือสี่แยกวังตาผินฮะ ตลาดที่อยู่ใกล้ๆกับหอน้องวิวนะคะ ตลาดนี้สิเป็นตลาดประจำของน้องวิวกับเก้งน้อยเลยค่ะ สิมาซื้อแบบของกินเล่นกระจุกกระจิกแนวกินแลงอย่างสีเพราะตลาดนี้สิเป็นตลาดแลงมื้อนี้ก็คือเก่าพี่น้องพาเก้งน้อยมาซื้อแนวกินแลง เพิ่นว่าเพิ่นคิดอยากตำกุ้งสดๆเพิ่นว่าบ่แม่นตำกุ้งขาวกุ้งอันนั้นเฮาเด้ตำกุ้งเต้นบ้านเฮานี่แหละพี่น้องอันนี้แหละก็พาเพิ่นมาหาเบิ่งพอดีมาเลาะตลาดมื้อหาก็ได้มะกอกไปพี่น้องถุงละสิบบาทได้ห้าหกหน่วยก็เลยว่าเก้งน้อยว่าซื้อไว้ใส่ตำกุ้งเฮา
มื้อนี้ก็เลยต้องยากมาหาวัตถุดิบหลักก็คือกุ้งเต้นของเรานั่นเองนี่แหละค่ะ มาฮอดตลาดแล้วพี่น้อง เก้งน้อยก็ย่างไปหาร้านวัตถุดิบหลักเราเลยก็คือ กุ้งเต้นนี่ถุงละสามสิบบาท ก็ถือว่าสมมาพาควรได้หลายอยู่เด้พี่น้องก็เลย เห็นหอยก็เลยว่าบ่เฮาไปจี้หอยเชอรี่กินบ่ จิ้มน้ำจิ้มแซ่บๆว่าก็เลยว่า เอาดีบ่ คุยปรึกษากันกับเก้งน้อยก็เลยว่า อยากเอาก็เอาเด้อว่าเก้งน้อยว่าไปเอาร้านพุ่นบ่เออบ่เอาร้านนี้แหละจังได้หลายว่าเถียงกันพี่น้องแม่ค้าจนแนมหน้าเว้าฮอดตลาดนี่ก็พ่อค้าแม่ค้าก็รู้จักเก้งน้อยหลายเด้พี่น้อง ไปนั่นมานี่ก็ทักท้วงกันเออ คือญาติคือพี่น้องกันนี่แหละพี่น้องรู้จักกันเขาก็ทักกะท้วงยิ้มใส่กัน สบายใจมีความสุขคือจังอยู่บ้านเฮานะพี่น้อง แล้วร้านแรกแล้วก็มาต่อร้านสองมาซื้อพริกผงพริกผงหมด กับปลาแดก ปลาแดกนี่มันเหม็นดีพี่น้องมักของบาวแดงบ่ค่อยมีกลิ่นปานใดเอาไว้ใส่ตำอันนั้น แล้วก็มาหาผักแก้มผักกินกับตำกุ้งเพิ่นเอ้าเบิ่งผักอะยายเอาเพิ่นเอามาสดๆสะออน
สะออนแต่ผักกาดดอกนี่แหละเบิ่งดอกเพิ่นเหลืองอ้อยห้วยพาปานดอกคูณพี่น้องเก่งน้อยบัดเอาอันนี้ดีบ่เบิ่งผักอันนี้ก็งามงามเออเจ้าอยากเอาหยังก็เอาโลดว่ะเบิ่งคอยและสะออนพี่ผักกะเดาพี่ปื๊ดปลาดึกเบิ่งดอกยามนี้มันมีบ่พี่น้องผักกะเดาก็เลยว่าเราไปเอามาจะใส่ งามงามผักร้านเรานี่ค่ะ ซื้อของแล้วก็มาเบิ่งได้เต็มไม้เต็มมือพะลึก ปานว่าสิเอาไปกินผู้ใดเป็นอาทิตย์ผู้ใดพี่น้อง
ซื้อของแล้วก็พากันย่างกลับรถย่างไปย่างมา เก้งน้อยก็ว่าเบิ่งดูมืดฝนฝนสิตกแล้วได้เพราะว่าเราฟ้าวเมือไปว่าเมือก็เมือ
ย่างฮอดรถแล้วคิดได้พี่น้องว่าสิไปกินข้าวปุ้นซาว ลืมซื้อหมากสะตอ ให้เก้งน้อยคืนไปซื้อให้อีก
แซ่บ